พอกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าแน่น จุกเสียดที่ท้องแล้วรู้สึกว่าอึดอัดมากๆไม่สบายตัวเลยนะครับถึงกับบางทีต้องนอนราบแล้วก็ยกขาขึ้นเพราะว่ามันแน่นมากๆเลยครับปกติผมเป็นคนชอบของมันของทอดเนี่ยชอบกินมากๆเลยโดยเฉพาะข้าวขาหมูนะครับโอ้โหของโปรดเลยก็ว่าได้แต่ก็เริ่มทานน้อยลงนะครับผมชื่อโหน่งนะครับอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นวิศวกรโรงงานนะครับก็สงสัยในอาการตัวเองไปปรึกษากับหมอนะครับหมอก็เลยขออัลตราซาวด์ช่องท้องดู ผลก็คือเป็นไขมันพอกตับครับแล้วก็โรคนี้ไม่มียารักษาด้วยนะครับต้องดูแลตัวเองใส่ใจแล้วก็ออกกำลังกายควบคุมอาหารการกิน ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เลย จนวันหนึ่งนะครับรู้สึกว่าเพื่อนคนสนิทเขาโพสต์ลงเฟซเกี่ยวกับเบต้าลีฟเพื่อนคนนี้นะครับจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตับเพราะว่าเป็นไวรัสตับอักเสบบอกว่ากินเบต้าลีฟแล้วก็จะดีขึ้น ผมก็สนใจนะครับก็เลยติดต่อเขาไป ว่าหาซื้อที่ไหนยังไงแล้วก็สั่งทางออนไลน์มาดู หลังจากลองทานเบต้าลีฟไปนะครับรู้สึกว่าระบบการย่อยอาหารของผมดีขึ้นการอึดอัดแน่นท้องรู้สึกว่าดีขึ้นเลยนะครับการขับถ่ายก็เบาโล่งสบายและที่เด็ดสุดนะครับผลการตรวจร่างกายประจำปีล่าสุดเลยนะครับ อัลตราซาวด์มาค่าตับปกตินะครับไม่มีไขมันพอกตับแล้วไขมันในเลือดความดันเนี่ยปกติเลยนะครับผมก็เลยทานเบต้าลีฟต่อเนื่องมาเลยครับแค่วันละเม็ดเดียวเท่านั้นเองนะครับอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าการใส่ใจดูแลสุขภาพเนี่ยเราต้องทำด้วยตัวเอง แล้วการเลือกทานอาหารเสริมเนี่ยก็ควรเลือกให้เหมาะกับปัญหาที่เราเจอ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับตับแนะนำเลยครับเบต้าลีฟครับ
เบต้าลิฟทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่ทรมานเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วค่ะ